เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ณค่ายมวยเอกทวีมวยไทยยิมนะครับ ข้างๆผมเนี่ยเป็นผู้ช่วยนะชื่ออะไรฮะ
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อน้องเนย น้องเนยวันนี้นักมวยที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้จะให้มาทำอะไร
มาลงชื่อ
มาลงชื่อคนแรกชื่ออะไรคะ
ศศิธรเลี้ยงประเสริฐ
ชื่ออะไรนะ
ศศิธร
คนไหนชื่อศศิธรเลี้ยงประเสริฐยังไม่ได้ทำประวัติมาทำประวัติด่วนเลยนะครับ คนต่อไป
กิตติยาวุฒิยา
ชื่ออะไรนะคะ
กิตติยาวุฒิยา
กิติยาวุฒิยานะครับ ได้ยินชื่อแล้วมาเลยนะฮะคนต่อไป
ธนภูมิชูตระกูลค่ะ
ธนภูมิชูตระกูล ยังไม่มารายงานตัวอีกเหมือนกัน โอ้โห คนต่อไปฮะ
บุญชอบวีระวงศ์
บุญชอบวีระวงศ์นะโอ้โห มาหรือยัง มาแล้วมาทำเสร็จหรือยังเนี่ยเขาทำแล้วนี่เขาทำเสร็จแล้วบุญชอบเสร็จแล้ว คนต่อไป
จักรฤกษ์เกาะ
ชื่อจักรกิจนะฮะไม่ใช่จักรเลิกนะอย่ามั่วฮะอย่ามั่ว เอาใหม่นะชื่ออะไรฮะ
จักรกฤษ
นามสกุล
เกาะแก้ง
เกาะแก้งนะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร จักริดมาทำประวัติเลยเอาปากกาไปหนึ่งอัน ได้ปากกาดีกว่าไม่ต้องไปจับเลือดนะดีกว่านะ คนต่อไปฮะน้องเนย
ใบภูเอกทวีมวยไทยยิมค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ใบภูเอกทวี
ใบพลูเอกทวีมวยไทยมาหรือยังฮะ เงียบๆแสดงว่าอะไรฮะ
ยังไม่มา
ยังไม่มาคนต่อไป
พัชรพลจันทราภรณ์
พัทรพลจันทราภรณ์มาหรือยังครับ ยังไม่มา มาหรือยัง มาเลยครับมาเลย นี่ มาใกล้ๆคุณรู้นี่เลย นั่งบนสีชมพูนี่ก็ได้ นั่งเลยนั่งเลย สัมภาษณ์เลย sit down ชื่ออะไรครับ ชื่อกำปั้นครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ พัทรพลอยู่ไหนฮะใบอยู่ไหนฮะ อยู่นี่ที่คุณรู้ เขียนให้เขาเอาปากกามา ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอะไรครับ นึกใช่ไหมนึกไม่ออกใช่ไหมค่ายมวยเรา ตาดูเลย หลายค่ายตากล้องมาทางนี้จะได้เห็นคนหล่อหน่อย เอาเห็นคนหล่อนะ เห็นคนหล่อคนนี้คนนี้คนนี้ ต้องทำยังไงเห็นคนนี้ ชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
ชนะพลจันทราภรณ์ครับ
โอ้โหชื่อเล่นชื่ออะไร
กำปั้นครับ
โอ้โหเรียนอยู่ป.ไหนแล้ว
ป.2ครับ
ป.2แล้วผู้หญิงกับผู้ชายรู้จักไหม ผู้หญิงรู้จักไหม ผู้ชายรู้จักไหม โตขึ้นเราจะมีแฟนเป็นผู้ชายไหม ไม่หลบคนไม่หลบคน ต่อยมวยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ต่อยมวยครั้งแรกเอาถือไม้เลยเรามีไม้นี่นะขอยืมหน่อย ต่อยมวยครั้งแรกนักมวยที่เราชอบชื่ออะไร ไอ้นึกอีกแล้วใช่ไหม ชื่อจริงชื่อนึกไม่ออกอีกแล้วใช่ไหม รถถังชอบไหม รถเมล์ชอบไหม รถตุ๊กตุ๊กได้ไหม ตกลงชอบรถอะไร
หน้าครับ
รถถังครับ อายุเท่าไหร่
แปดครับ
อายุ8 ขวบสูงเท่าไหร่ สูงยังไม่ได้วัดหนักเท่าไหร่
15ครับ
หนัก45เขียนให้หน่อยว่าชอบรถถังตรงคำว่าสีเหลืองชอบสีเหลืองเขียนว่าชอบรถถัง ตัวใหญ่กันใช่ไหม ชกมวยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต มั่นใจไหมวันนี้จะชนะ
มั่นใจครับ
บอกคุณพ่อคุณแม่ยัง วันนี้ต้องมีโบนัส หมูทะโอเคไหมหมูทะโอเคไหม เพราะฉะนั้นลองพูดดังๆหมูทะได้ไหม พูดดังๆสิชนะจะได้กินหมูทะลองพูดสิ ไม่อยากกินอยากกินอะไร ไม่อยากกินโอ้โหดีมากเลย อยากจะทำอะไรก็ได้ชนะได้รางวัลพิเศษดีอยากได้อะไร ไม่อยากได้เลยเหรอมาทันทีไม่อยากได้เลยเหรอ เอาสิลองพูดสิ อยากได้อะไรฮะ
ของขวัญให้พ่อไง
ของขวัญเนี่ยอยากพูดสิลูก
ของขวัญให้พ่อครับ
ตบมือหน่อย เอามาเลยสัมภาษณ์ผู้ต่อสู้ด้วยมาเลยเก็บยังคนอยู่ก็ไม่รู้ น้องบัสเอาขนมไปกินก่อน หยิบให้น้องไปสองอัน ไปเที่ยว ไปมาเลยมายืนเทียบกันก่อนยืนเทียบกันก่อนรอก่อน เทียบขึ้นดิ เอาถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งก่อนหน้า